ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการซ่อมแอร์ของ toyota altis หน้าหมูครับปี 2001 ครับ ก็คันนี้เข้ามาด้วยอาการน้ำยาแอร์เหลือน้อยครับ ก็คาดว่าจะมีจุดรั่วซึมครับ ก็เราก็ตรวจเช็คภายนอกแล้วไม่เจอจุดรั่วครับก็ เดี๋ยวเราจะถอดตู้แอร์ออกมาเช็คสภาพดูครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าคันนี้ยัง ไม่ได้ถอดตู้ออกมาล้างนานแล้วครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการถอดรื้อตู้ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมกันครับ ครับรูปนี้ก็เราก็จะถอดรื้อคอนโซลออกมาครับแล้วก็จะ ดึงตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับ ครับขั้นตอนการถอดภายนอกครับ ก็ถอดแป๊บจุดเชื่อมเข้าตู้ครับบริเวณนี้ครับ สองเส้นนะครับ ก็คอนโซลรุ่นนี้เราแยกชิ้นล่างบนครับเราถอดชิ้นบนออกไปก่อนครับเดี๋ยวคอนโซลชิ้นล่างเดี๋ยวเราจะ ถอดออกไปครับ ครับก็ ขั้นตอนการยกตู้แอร์ออกครับ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์กันครับ นี่คือสภาพตู้แอร์ครับก็ มีคราบขี้เกลือเกาะอยู่ เยอะพอสมควรครับ ก็มีบริเวณจุด ที่รั่วซึมบริเวณนี้ครับ บริเวณเชื่อมข้อต่อไอ้แป๊บข้อต่อ จุดเชื่อมต่อวาล์วครับบริเวณนี้ครับน้ำมันเยิ้มเลยครับ ก็อาการนี้คือ ตู้แอร์รั่วครับเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับ ครับก็มาดูตู้แอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็นี่คือตู้แอร์ตัวใหม่ครับ ก็เป็นงานนำเข้าครับ ก็คุณภาพดีครับทางร้านเรามีรับประกันให้ลูกค้าครับ อันนี้คือ expansion valve ครับก็เป็นอะไหล่แท้เดนโซ่ครับ นี่คือเซ็นเซอร์ของแอร์ครับ คืออะไหล่เดิมครับ ครับก็ O-ring ท่อแอร์เสื่อมสภาพหลายจุดครับ ก็ทางร้านก็บริการเปลี่ยนให้ทุกจุดครับ นี่ครับ O-ring ท่อแอร์ก็ ค่อนข้าง แห้งครับแข็งครับแล้วก็ไล่เปลี่ยนให้ทุกจุดครับ ก็ทำความสะอาดภายในรถให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนในการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมทดแทน ในระบบที่ในส่วนที่รั่วออกครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับ หลังจากที่เรา เติมน้ำยาเรียบร้อยครับ มาดูค่าเกจครับ ก็ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องปกติครับ ในช่วงการ test ระบบ ก็ค่าเกจตอนนี้ ฝั่ง low ก็ประมาณ 37ครับ ฝั่ง high pressure ก็ประมาณ 200 ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ครับท่อแอร์ก็เย็นครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์กันครับ ก็ตอนนี้ 8.1 ครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับ มาดูงานประกอบภายในครับ ก็อยู่ในช่วงการ เช็ดถูทำความสะอาดให้ลูกค้าครับ ก็งานประกอบเราก็เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Toyota Altis ปี 2001 ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ครับ แล้วก็เปลี่ยน O-ring ตามจุด เชื่อมต่อท่อแอร์ต่างๆครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม